สวัสดีครับ ผมจ่าล้ำชาวนา วันนี้พาท่านผู้ชมมาชม ความคืบหน้านะครับ ที่มีแผนว่าจะทำเป็น อุโมงค์ ต้นกฐินเทพา เล็กๆนะฮะ ระหว่างทางประตูเข้าสวนนะฮะ ตามไปชมความคืบหน้านะฮะ มันจะมีอยู่สองด้านนะครับ ด้านนี้อายุประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ เพราะว่าปลูกครั้งที่แล้วนะครับ เจอแล้งก็ตายไปเกือบหมดนะฮะ ก็เลยเอาต้นใหม่มาลงนะครับ โดยการ ขุดล้อมนะครับ พันธุ์ที่อยู่ภายในสวนเอง ตามไปชมกันครับ นี่นะอายุประมาณสี่เดือน นะครับ ระยะห่างก็ประมาณสอง สองจุดห้าเมตรนะฮะท่านผู้ชมเนี่ย ระยะห่างระหว่างต้นนะครับ นี่นะฮะไม่เท่ากันนะครับ บางต้นก็ตายนี่ก็เอามาแซม นี่นะครับ เอามาปลูกใหม่ นะครับ นี่ก็โตนะครับท่านผู้ชม นี่นะนี่ก็เอามาแซมใหม่ นะครับ นี่เอามาแซมใหม่ ครับตัวนี้ก็ ประมาณสี่เดือนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เอามาแซมนะครับ ต้น ต้นที่ได้ประมาณเกือบปีมันมันตายนะฮะก็เลยเอามาแซม นี่นะครับ ต้นดั้งเดิมที่ว่าปลูกครั้งแรกเลยประมาณ ประมาณปีหนึ่งอ่ะให้ปีหนึ่งนะครับนี่ ความสูงก็ประมาณสองเมตรเศษนะฮะท่านผู้ชม ประมาณเมตรเศษ ไม่ถึงปีนะครับ นี่นะครับ ดูอีกมุมหนึ่ง นี่นะฮะถ้าเขาโตขึ้นก็เป็นอุโมงค์ ใช้ได้เลยนะครับสองข้าง ที่ประตูเข้าสวนนะครับ เดี๋ยวไปชมอีก สี่ห้าต้นนะครับ ที่อยู่ใน แนวเดียวกัน นี่นะครับ ยังไม่ตัดแต่ง นี่ก็รุ่นเดียวกันประมาณไม่ถึงปีนะครับเนี่ย ประมาณเกือบสองเมตรแล้ว นี่ก็ น้องหน่อยหนึ่งนะครับ เอามาแซมเพราะว่าต้นแรกมันตาย นี่ก็รุ่นเดียวกัน นี่นะ เพราะว่าเราลงไปไม่รู้ไม่ทราบว่ามันจะเกิดหมดนะครับ ถ้ามันตายแล้วก็เอามาแซมนะครับ ถนนก็ประมาณ ประมาณแปดเมตรนะครับ ประมาณแปดเมตรนะนี่ ถ้ามันโตขึ้นก็คงเป็นอุโมงค์ที่สวยงาม นี่ก็เป็นต้นหลักนะครับ ที่มันเกิดก่อน นี่นะฮะ วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชม นะครับอุโมงค์ต้นกฐินเทพาเล็กๆนะครับ ระยะทางประมาณสามสิบเมตร วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณท่านการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีสวัสดีครับ